ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้เข้าใจหรือไม่เข้าใจกฎแรงดึงดูดคุณใช้กฎแรงดึงดูดอัตโนมัติตั้งแต่ตื่นลืมตาขึ้นมาลมหายใจแรกในเช้าวันนี้ของคุณไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้คุณคือเสาสัญญาณที่ปล่อยคลื่นความคิดคุณคือเสาสัญญาณที่ปล่อยแรงสั่นสะเทือนบางคนเป็นสายคิดบางคนเป็นสายพูดบางคนเป็นสายภาพสายคิดก็คือว่าคุณมีสมาธิที่แน่วแน่มากๆแล้วมันอยู่ในหัวของคุณคุณคิดวนเวียนซ้ำๆคิดวนเวียนซ้ำๆและนั่นแหละความคิดซ้ำๆของคุณเกิดเป็นคลื่นพลังงานส่งออกไปบางคนเป็นสายพูดคือตื่นเช้าขึ้นมาคุณพูดกับตัวเองเวลามีเป้าหมายคนอื่นเขาบอกว่าอย่าพูดอย่าพูดเก็บเป้าหมายไว้สำหรับคุณคุณบอกไม่ใช่ถ้าฉันยิ่งได้พูดถ้าฉันยิ่งได้ประกาศเป้าหมายยิ่งมีคนดูถูกฉันเยอะฉันยิ่งสำเร็จเร็วบางคนเป็นสายภาพค่ะถ้าคุณเห็นภาพมันจะเกิดขึ้นเร็วมากถ้าคุณเห็นภาพได้มันเกิดขึ้นได้บางภาพเกิดขึ้นในหัวคุณบางภาพคุณไปเห็นที่ไหนมาก็ไม่รู้แล้วมันติดจิตติดใจคุณภาพความสำเร็จภาพบ้านภาพรถภาพคนไลฟ์สดคนดูเป็นหลายร้อยหลายพันคนและภาพนั้นมันดันติดจิตติดใจของคุณมันเกิดเร็วขึ้นและความสำเร็จเวลาเห็นคนอื่นขี้อย่าขี้ตามเขาพอเห็นคนอื่นทำได้อุ๊ยเขาทำยังไงนะฉันทำบ้างกลับมาที่บารมีตัวเองคุณทำโฟลว์ไหนแล้วผลลัพธ์มันเกิดเร็วไม่ต้องไปถามหาจากใครไม่ต้องสงสัยมีหน้าที่เดียวทำซ้ำๆโฟลว์ตัวเองมาแบบไหนจับสัญญาณตัวเองแล้วทำแบบเดิมเพิ่มเติมคือทำซ้ำๆสั่นสะเทือนถี่ๆซ้ำๆทำอีกจนกลายเป็น master หรือกลายเป็นปรมาจารย์ในเรื่องนั้น